หุ้นเด่นประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะคะ วันนี้เราเลือก MEGA มานะคะ เนื่องจากว่า X X เป็นคนสะกิดว่า เอ้ย เมื่อวานเนี่ยราคาจริงๆพักฐานลงมาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็อยู่ในทรงที่ในแง่ของทางเทคนิค แล้วก็น่าจะมีการขยับฟื้นขึ้นได้ ส่วนในมุมของพื้นฐานอันนี้เราไม่ได้มีคำถามอยู่แล้ว เป็นตัวที่ชอบอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นหุ้นเด่น เอ่อ ของ Finansia ด้วยนะคะ ในตัว MEGA เองเนี่ยผลิตภัณฑ์ก็น่าจะเป็นอย่างที่เราทราบกันดีอยู่ เขามีแบรนด์ที่แข็งแรงมาก MEGA We Care ไม่ได้ขายแค่ในไทยนะคะ ในเพื่อนบ้าน ในพม่านะคะ แล้วก็ในประเทศในเอเชียอื่นๆ ก็เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก แล้วบริษัทก็ยังมีตลาดอยู่ทางฝั่งเอ่อตะวันออกกลาง มีทางแอฟริกาไปเปิดตลาดใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ใช้แบรนด์ของตัวเองเนี่ยค่ะ ในการเป็นหัวหอกที่ไป แล้วก็ได้รับการตอบรับดีนะคะ ส่วนบางประเทศอย่างยกตัวอย่างตัวอินเดีย จริงๆมีเอ่อประชากรเยอะมากเลย ใครๆก็อยากเข้าตลาดอินโด พูด พูดถึงอินโดนะคะ ใครๆก็อยากจะเข้าตลาดอินโด
ค่ะ
แต่ว่าคนที่จะขายของในอินโดได้อะ เอ่อ ไม่สามารถจะนำเข้ายาไปขายได้ ถ้าจะขายได้ต้องเป็นยาที่ผลิตในอินโดเอง บริษัทก็เลยไป เอ่อ ซื้อโรงงานอันนี้ซื้อมานานแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะปลุกปั้นไปนะคะ เพื่อที่จะได้เอาตัว เอ่อ สินค้าของตัว MEGA เนี่ยเข้าไปผลิตที่อินโด แล้วก็อีกหน่อยก็ขายที่อินโด ก็เป็นตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งที่น่าจับตากำไรในไตรมาสสี่เนี่ย คือไตรมาสสามเขาทำได้แบบดีมากๆ ทำ new high แบบมากๆเลยสุทธิเนี่ย กำไรสุทธิ หกร้อย กว่าล้าน ไตรมาสสี่อาจจะบีทยากนิดหนึ่ง อาจจะทรงตัวหรือลดลงนิดหน่อยก็ไม่ได้น่าเป็นกังวล ภาพรวมของทั้งปีของปีนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังโต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าและปีถัดๆไปก็ยังโตต่อเนื่องนะคะ คิดว่าโตแบบปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆเนี่ย สบายๆสำหรับตัว MEGA ไม่ว่าจะมีโควิด ไม่มีโควิดเนี่ยค่ะ มันได้เรื่อง Mega Trend นะคะ กระแสรักสุขภาพนะคะ วันนี้ก็เลยฝากตัว
ค่ะ
MEGA เอาไว้สำหรับเป็น เอ่อ หุ้นเด่นในวันนี้ ราคาเป้าหมายปีหน้าเรามอง หกสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะ ก็เป็นหุ้นเด่นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ